อยากใส่ข้าวไว้แล้วเขาไปเตะหน้ามึงทีบสองตีแล้วกูก็เก๊กท่าหนึ่งฝากรอยตีเอาไว้ที่แก้มมึงข้างหนึ่งโยนเลยสันทำกูเป็นอีกล่างหนึ่ง
อยากใส่จอแดนไม่เข้าไปเตะหน้ามึงกระโดดถีบสองตีนแล้วกูก็เก๊กท่าหนึ่งอยากฝากรอยตีนเอาไว้ที่แก้มมึงข้างหนึ่ง
Yeah
ยัวเลยสัตว์มึงทำกูเป็นอีก
yeah
ตายเพื่อนตายตายไป
ร่างหนึ่งไอ้เหี้ย
กูน่ะหอสันยิ่งกว่าสเปอร์ไซยาใครหน้าในกูก็จะไม่ไหวหน้าฆ่ามึงตายเป็นยิ่งกว่ายาฆ่ายาฝากรอยตีนเอาไว้ที่บนใบหน้ากูปล่อยพลังขึ้นเต่าเหมือนกับโกคูเบสกูกระแทกจนกันโลกพวกมึงยุกเงินและทองของที่เป็นแพงมึงยังหามาได้ไม่เท่ากู yeah ดาร์กสันเลยนึกว่าดีซี yeah หลีกไปเวลามึง see me yeah ใครบอกว่ากูไม่ไม่ดี yeah กู headshot แล้วบอกว่าจีจี yeah บนตีกูไนกี้ยำหน้ามึงเละเหมือนกับตอนกูยำกี้บอกว่ากูเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ถ้าไม่รู้จักกูดีช่วยเลิกเขากันสักที
อยากใส่ Air Force ไม่เข้าไปเตะหน้ามึงกระโดดถีบสองตีนแล้วกูก็เก๊กท่าหนึ่งอยากฝากรอยตีนเอาไว้ที่แก้มมึงข้างหนึ่งยัวเลยสัตว์มึงทำกูเป็นอีกร่างหนึ่งไอ้เหี้ย
อยากใส่ข้าวไว้แล้วเขาไปเตะหน้ามึงทีบสองตีแล้วกูก็เก๊กท่าหนึ่งฝากรอยตีเอาไว้ที่แก้มมึงข้างหนึ่งโยนเลยสันทำกูเป็นอีกล่างหนึ่ง
ล็อกจัด ค้ำค้ำกูค้ำให้กูค้ำให้กู
อยากจะเตะหน้าแบบว่าจังๆอ่ะเขาแบบเสียงดังๆฟังแล้วแบบแน่นๆแหมถ้ามึงล้มแล้วหน้ามึงแนบกับพื้นนะหืมแต่มาเคนส้นตีนให้แบบแม่นๆเห็นมึงโชว์เฟี้ยวอยากเดี่ยวอย่าแพร่มเห็นมึงโชว์พาวเรากับหมาแต่มึงแง้มรามคมคมคุณภาพดีๆไม่เหมาะกับนายตรงคนอย่างแม่งอยากใส่จอแดนไปย่ำหน้ามึงจังจะกันต่อหน้ามึงใหญ่เพื่อนมึงบังนะตัวกูเล็กกว่าแต่รอหน้ามึงพังเฮ้ยเฮ้ยอย่างเงียบดิเพราะกูคิดถึงมึงจังเห็นมึงอยากเกิดเดี๋ยวกูจะเป่าให้ดับขอแค่ทีเดียวสัญญาจะเอาให้หลับแบบว่าคาตีนกูไม่มีซีนให้สับมึงอยากหลับเพราะคู่ไหนก็เลือกเอาไอ้สัส
นี่ออกมาโบ แต่ว่าเฮ้ยกล้องกู ตายหมดเลยเพื่อน ตาย
อยากใส่ข้าวไว้แล้วเขาไปเตะหน้ามึงทีบสองตีแล้วกูก็เก๊กท่าหนึ่งฝากรอยตีเอาไว้ที่แก้มมึงข้างหนึ่งโยนเลยสันทำกูเป็นอีกล่างหนึ่ง
ตายหมด
อยากใส่ทางยาวไม่เข้าไปเตะหน้ามึงกระโดดถีบสองตีนแล้วกูก็เก๊กท่าหนึ่งอยากฝากรอยตีนเอาไว้ที่แก้มมึงข้างหนึ่งยัวเลยสัตว์มึงทำกูเป็นอีกร่างหนึ่งไอ้เหี้ย
เอาน็อก
อย่าให้กูเดือดเวลาที่เลือดมันขึ้นมาหน้าเพราะว่ากูสร้างกดสดาที่ยังไม่เชื่อมึงลองเข้ามาตอนนี้กูล่างซุปเปอร์ไซยาจะฝากส้นตีนไปไว้ที่หน้าสุดมึงไม่ได้แค่เศษสวะสุดท้ายต้องทิ้งมันลงขยะแล้วกูไม่สนมาจากไหนแล้วใครจะพาพวกมึงเข้ามาเพราะเวลาเดียวที่มึงจะไปคือเวลาที่มึงโดนกูฆ่าพวกมึงหัวเราะที่กูดูแปลกกูขำที่พวกมึงธรรมดาไม่ต้องฟ้องแม่แล้วนอนร้องไห้เดี๋ยวช่วยตีนไปซ้ำน้ำตายไอ้สัตว์ อยากใส่ข้าวไว้แล้วเขาไปเตะหน้ามึงทีบสองตีแล้วกูก็เก๊กท่าหนึ่งฝากรอยตีเอาไว้ที่แก้มมึงข้างหนึ่งโยนเลยสันทำกูเป็นอีกล่างหนึ่ง
อยากใส่ทางยาวไม่เข้าไปเตะหน้ามึงกระโดดถีบสองตีนแล้วกูก็เก๊กท่าหนึ่งอยากฝากรอยตีนเอาไว้ที่แก้มมึงข้างหนึ่งยัวเลยสัตว์มึงทำกูเป็นอีกร่างหนึ่งไอ้
เอ้าสายหมดไหวโบ
อยากใส่ไน
เหี้ย
เฮ้ยสปาร์เกอร์ไอ้กล้อง
กี้แล้วเขาไปเตะหน้ามึงมันใส่สับมันทำเป็นดึงหน้าตึงใส่กูเปรี้ยวแต่มันทำให้มึงหน้ามึงยั่วเลยสับมันทำกูเป็นอีกล่างหนึ่งไอ้เหี้ย
ติ๊กไอ้เหี้ย กล้องกู <laughs> ไปแล้วจ้า ตายหมดแล้วตายหมดแล้ว กูได้กูได้มาตีหนึ่งกูได้มาตีหนึ่งกูได้มาตีหนึ่ง
กูแพ้รามมาสุดอากาศคนแรกก็ไม่แปลกเว้ยและกูทำมึงใบแดกไอเสียงเฮียอะไรคนฟังก็บอกว่าไม่แหวก
หมดเต็มเลย
อ๋อสำหรับพวกกูยี่สิบสี่ชั่วโมงแม่งไม่พอกู active ตลอดก็เพราะว่าไฟแม่งไม่ก่อนพ่อกูสอนไว้มึงไม่ต้องกลัวกับหมูแดดแม้จะเกิดมาในยุคฟองสบู่แต่ใครจะตีบากกับตอนปัญหาที่ล้อมกูรู้ไหมว่าสิ่งที่ทำไม่อยากให้ตายไปพร้อมกูมีแค่สามนาทีพร้อมกับบัญชาระบอบเว้ยสั่งให้มึงนั่งเงี้ยนี่ก็ยังจะหมอบเองกูทุก
หมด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  ล่างล่าง หน้ากูไอ้เหี้ย
step มึงควรจะเข็ดทุก flow ก็เพราะว่าคำกูเผ็ดก็เพราะกูเด็กกูโอจังหวะไม่คงที่ไม่รู้จักกับหลวมตึงกว่าจะได้มาแต่ละบาร์มันต้องเรื่อยๆทุกหัวมึงชื่อเสียงไม่สำคัญพูดมาได้แค่ทำเพลงไหนไม่อยากดังก็เก็บเพลงนายไว้ฟังเองยากเฮียอะไรแค่กัดฟันเผชิญหมอจะรัวทำเฮียอะไรถ้าลมหายใจไม่เกินปอดกูเผ็ดกว่าแล้วแม่ไม่หวานเหมือนชูก้าสงสัยน้ำคุยเลยหรือมึงจะฮิปแบบกูบ้างมึงควรหาวิธี how to เป็นผู้ล่าชื่อกูตีพิมพ์ไว้ในหนังสือชื่อผู้กล้าเถิบไปไกลๆถ้าไฟนี้มึงใจสอกกูยังบินไกลกูบินไปเหมือนไพลอตเพลงอยู่ริมหาดกูชิวไปเหมือนใครโจโลฝนกูไม่รู้จักกูรู้จักแต่ใครโคนหัวตากตามเดินมาไกลอย่างลาลอนกว่าจะมีทุกวันที่ได้ที่นั่งบัลลังก์ทองที่ยืนหยัดกูเขียนไว้ใน mind map พวกมึงตีนได้แต่พวกกูไปหนึ่งคลายแม็ก
เจอกูมึงก็ต้องจดถ้าเกิดมึงสดขี้หี กูทำมึงหมดที่หนีเว้ยไม่ต้องประจบไม่มีบทพี่หมีเอาง่ายๆคือมึงต้องเนียนเป็นเซียนหกวิถีมึงคนหาวิธีที่จะอยู่ไกลๆบาร์มึงไม่รู้หรอกว่าพวกกูผ่านอะไรมากูน่ะ hyper ไม่เคยมองถึงไฟหน้ากูระเบิดไฟใน cypher เหมือนไซยะและกูพูดตรงๆว่ามึงยังมีหลายข้อเหลือเก็บแต่ลูกกระจอกแต่เสือมาคุยว่าพ่อเสือต้องเหยียบหน้ามึงเพื่อเป็นก้าวต่อไปกูตัดแม่งทุกอย่างที่แม่งเล่าต่อใจที่มึงมองกูไม่เห็นมันก็เป็นแค่หมอกเองไม่ต้องตามถามแต่ผลงานกูตอบเองวินาทีนี้ไม่มีใครแรงเท่าคันกูข้าหัวกูไม่แพ้แต่แสลงกูพันอยู่ให้มึงกันหน้าเผื่อกูงัดสะบัดตายเหี้ยอะไรมันก็คือวัฏจักรพระเจ้ากูเลือกกูให้กูเป็น top species กูได้ฮิปฮอปไม่ใช่ล็อกอบิลลี่และมึงเชื่อกูแล้วก็หายใจในน้ำแล้วมาบอกกูว่าเห็นอะไรในนั้นถ้ามึงเลือกกันมันต้องฝืนต้องยากกว่าแต่กูเลือกกันไปเห็นสิ่งที่มากกว่าเดี๋ยวกูตัดหัวมึงเหมือนเมดูซ่าถ้ามึงหายไปเหมือนกับเบอร์มิวด้าไม่เจอฟิลบ้างมองสูงดิวะมองเห็นก้อนเมฆกูเห็นฝูงหิมะเว้ยถ้ามึงแน่จริงเก็บกูในเกมลีกหลังจากนี้ไปอเนบกูในเพลงอีกแล้วขอโทษด้วยที่คำตอบไม่เหมือนใจเพราะตอนกูล้มแต่กูแทบไม่เหลือใครคุยมึงไม่ต้องขอขมาลามออสตาฟูยิ่งกว่าหลอนกับซาตานอ้าวมึงไม่ต้อง